ชื่อนายสิริชัยหวังสิริเลิศครับผลิตภัณฑ์ก็เป็นลำโพงบลูทูธทำจากไม้ใช้วัสดุที่เป็นไม้ไทยทั้งหมดเลยไม้ไทยได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเป็นการช่วยช่วยชุมชนได้ด้วยเพราะว่าไม้ที่เราใช้เนี่ยเราสามารถใช้ไม้ไม้มือสองไม้ใช้แล้วไม้ใช้แล้วนี่มีคุณภาพดีเพราะว่าเนื้อไม้แห้งหมดแล้วมันจะไม่มีการมาบิดแตกอะไรทีหลังเราอยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้รับรู้ว่าควรจะอนุรักษ์เอาไว้ไม่ใช่ไม่ใช่ทิ้งไปเลยทิ้งไปแล้วก็ไปสร้างวัสดุสังเคราะห์ขึ้นมาใช้แทนการสร้างวัสดุสังเคราะห์มันก็ต้องสร้างโรงงานทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมเป็นพิษทำไมเราไม่ใช้ของที่เรานึกว่ามันเป็นขยะเนี่ยเอามาทำให้มันใช้ได้ได้ประหยัดค่าวัสดุวัตถุดิบประหยัดค่านำเข้าจากต่างประเทศอันนี้คือผมเป็นคนฟังดนตรีไทยด้วยนะก็ฟังไปฟังมาผมว่าดนตรีไทยเราใช้ลำโพงที่เป็นไม้ไทยเนี่ยได้เสียงดนตรีที่เหมือนจริงที่สุดเพราะว่าเครื่องดนตรีจริงเขาก็ใช้ไม้พวกนี้แหละลำโพงบลูทูธต่างประเทศมีอยู่แล้วแล้วก็มาทดลองทำยังไงให้มันดีกว่าก็มาพบว่าใช้ไม้ไทยทำนี่แหละดีกว่าครับ